ดีค่ะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ค่ะได้ข้อมูลครบถ้วนทุกอรรถรสจริงๆ ไม่ว่าจะจากคนที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อน หรือคนที่ทำงานประจำรวมไปถึงคนที่ทำประกันนะคะ ทุกคนนะคะมีความแตกต่างถึงได้เติบโต ก่อนเราจะเริ่มแตกต่างอะค่ะ ใหม่ขออนุญาตเท้าความตัวเองก่อน เพราะว่าใหม่เนี่ยไม่ได้เหมือนกับวิทยากรท่านแรกที่อยู่นอกกรอบมาตลอด ใหม่เนี่ยเป็นเด็กที่เรียบร้อยมาก อยู่ในกรอบ เรียกได้ว่าสอบติดอันดับต้นๆ top 10 โควต้าอะไรคือใหม่ได้หมด เพราะฉะนั้นนึกถึงเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ทุกคนบอกว่าดี เป็นเด็กต้องเรียนเก่งนะ ต้องตั้งใจนะ ต้องทำงานดีนะ ต้องเรียนบัญชีนะ ถึงจะมีงานที่ดี ใหม่ก็เรียนบัญชีตั้งใจเรียนมาตลอดเลยค่ะ อยู่ในกรอบตลอด จนไปทำงานบัญชี จนวันหนึ่งก็อัปเกรดตัวเองสอบเข้าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจได้ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเชื่อว่าดี สิ่งที่ตัวใหม่เองก็เชื่อว่าดี จากความเชื่อก่อนหน้าที่เขามีกันมา ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษมาถึงพ่อแม่จนมาถึงตัวเรา ว่ารับราชการต้องดีแน่ เป็นรัฐวิสาหกิจต้องดีแน่ ดีจริงๆค่ะ เราเลี้ยงดูตัวเองได้ แต่สิ่งที่แตกต่างคือเราไม่สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดี หรือเลี้ยงดูพ่อแม่เราให้ดีขึ้นได้ เมื่อปี 55 ค่ะ ใหม่เริ่มทำงานสตาร์ท 15,000 ตอนนี้ปี 66 เด็กใหม่ก็สตาร์ท 15,000 คิดถึงตำแหน่งที่ขยับเป็นเปอร์เซ็นต์ปีละ 6.5% เมื่อไหร่เราถึงจะพอเลี้ยงตัวเองนะคะ จนวันหนึ่งค่ะ เมื่อย้อนไปค่ะ ใหม่ได้รู้จักธุรกิจ USANA ทำควบคู่งานประจำมาได้ 2 ปี เชื่อไหมคะว่าความแตกต่างที่ใหม่รู้สึกว่าต้องออกนอกกรอบอะค่ะ 2 ปีนี้ทำให้ใหม่มีงาน มีเงินเท่ากับงานประจำทั้งที่แบ่งเวลามาทำเพียงแค่วันละเล็กวันละน้อย วันที่ใหม่มีรายได้เท่างานประจำค่ะใหม่ตัดสินใจลาออก แล้วใหม่ก็รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนอะมีความเครียดอยากลาออกในทุกขณะเวลา แม้แต่ยามหลับหรือยามตื่น ใหม่ก็บอกเพื่อนทุกคนนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าหลายๆคนไม่กล้าตัดสินใจ เพราะว่าไม่เริ่มที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ ยังทำสิ่งเดิมอยู่ ยังไม่กล้าที่จะแตกต่าง ยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม บางคนค่ะใหม่ไปชวน หัวเราะใส่ใหม่ด้วยซ้ำฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีเงินเดือนแล้วจะเอาเงินที่ไหนกิน เชื่อว่าทุกคนในที่นี้วันนี้ฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นอยากออกไปบอกคน เวลาเราออกไปบอกคนอาจจะเจอเพื่อนบอกนะคะว่าโดนล้างสมองแล้ว มันไม่จริงหรอกมโนหรือเปล่า เขาหลอกเธอขายฝัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะได้เจอค่ะ ถ้าเราเจอถือว่าเรากำลังอยู่ในเส้นทางที่เราจะประสบความสำเร็จ เพราะตัวใหม่เองก็เคยเจอมาเหมือนกัน เรื่องราวของใหม่อะค่ะ ออกจากนอกกรอบมาทำให้ได้ชีวิตที่แตกต่าง วันนี้ค่ะ tip take home ที่ใหม่อยากฝากคือ ถ้าหากทุกคนในที่นี้มีโอกาสเลือก โอกาสนี้เป็นของทุกคนนะคะ วันนี้มีเงินอยู่ 3 กองค่ะ กองเงินหมื่น กองเงินแสน และกองเงินล้าน ถ้าคุณเลือกได้คุณเลือกหยิบกองไหนคะ เลือกกองล้าน ใหม่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เลือกแสนเลือกล้าน แต่หนึ่งคำถามค่ะ วันนี้คุณหยิบกองไหนอยู่ หัวเราะให้ตัวเองเบาๆ ฉันก็ทำตามที่คนอื่นเขาทำกันมาแหละหมื่นกว่า20,000กว่า30,000กว่าน่าจะ happy แล้ว แต่วันนี้ค่ะ เชื่อไหมคะว่าเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากัน มี 2 มือมี 2 ขา มี 1 สมองเหมือนกัน เราสามารถเลือกได้ค่ะ ชีวิตนี้ถ้าเราไม่เลือกเราจะถูกบังคับให้เลือกทันที ต้องรับเงินเดือนตามที่เขากำหนด ไม่ใช่ว่าเงินเดือนไม่ดีนะคะ เงินเดือนดี แต่มันดีกว่านั้นได้ วันนี้คุณสามารถทำงานประจำควบคู่กับธุรกิจเครือข่าย USANA ได้ วันนี้ถ้าเราอยากรู้ค่ะว่าเราจะมีชีวิตแบบไหน ดูง่ายสุดคือ หัวหน้างานเรา ตัวใหม่เองเนี่ยเคยเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ หัวหน้าใหม่อายุ 50 เกือบจะ 60 ใกล้จะเกษียณ เป็นผู้จัดการสาขา number one หนึ่งเดียว รายได้ประมาณ 5-6 หมื่น แต่ใหม่ต้องใช้เวลาอีก 30 ปีถึงจะได้รายได้นี้ บวกกับต้องแข่งขันกับทุกๆคน ต้องมีเส้นสายต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างถึงจะขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งได้ แต่ในธุรกิจเนี้ยค่ะ ที่เราพูดถึงหลักแสนหลักล้าน มีคนสำเร็จให้เห็นเยอะแยะมากมาย วันนี้คนที่ขึ้นมาพูดบนเวทีนี้ เป็นตำแหน่ง Gold Director เยอะมาก เป็นตำแหน่ง Silver เป็นตำแหน่งที่มีรายได้ หรือแม้แต่ใหม่ค่ะ ก็เป็นหนึ่งคนที่เป็น Gold Director พิชิตรายได้หลักแสนจากธุรกิจนี้มาแล้ว ที่สำคัญธุรกิจนี้ค่ะ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะมีคู่แข่ง เพราะวันนี้บริษัทไม่ได้บอกว่าเรารับ Gold Director แค่ 50 คน ถ้าคุณเป็นคนที่ 51 คุณไม่ได้เงินแสนแล้วนะ บริษัทไม่มีข้อกำหนดนี้ คุณเป็น Gold Director กี่คนก็ได้ คุณเป็น Diamond กี่คนก็ได้ คุณจะเป็นกี่ Star Diamond ก็ได้ คุณไม่ต้องมีความรู้มาก่อน คุณไม่ต้องมีพวกพ้อง คุณไม่ต้องมีเส้นสาย แบบนี้อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณอยากจะรับโอกาสนี้ไว้หรือเปล่านะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะเลือกที่จะแตกต่าง กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ใหม่มั่นใจว่าทุกคนสามารถทำธุรกิจ USANA ได้ ตัวใหม่เองก็เป็นหนึ่งคนที่สามารถทำได้แล้ว ใหม่มั่นใจว่าถ้าเกิดทุกคนเปิดโอกาสให้ตัวเอง เริ่มต้นการแตกต่างตั้งแต่วันนี้ ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จกับ USANA ได้อย่างแน่นอนค่ะ